ลูกค้ามากินที่ร้านส่วนใหญ่เขาไม่เคยกินแบบนี้เห็ดหอมกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งเอาไปผัดกับน้ำซอสแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับเนื้อหมูแล้วก็ถึงค่อยเอามาตุ๋นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ซับซ้อนมากเลยนะ
จะเออทำยากครับผมก็จะออกมาตัวคือใหญ่มากแล้วก็จะอยู่ในทะเลน้ำลึกครับตัวหนึ่งที่ได้เคยสูงสุดยี่สิบแปดโลครับถ้าคาวผมไม่คิดตังค์ครับใช่ครับผม
ค่ะ คืนเลยใช่ไหมอ๋อค่ะแสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยมีมีพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีประมาณกี่เสิร์ฟ
ไม่เกินยี่สิบครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl นี่พี่ก้อยและนี่ก็ไอเดียนะคะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนแล้วคะเนี่ย
เขตลาดพร้าว
อืม
จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยคือซอยลาดพร้าววังหินห้าสิบสองนะคะร้านที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะเขาจะอยู่ติดกับซอยห้าสิบสองนี่เลยค่ะมีคนติดตามของเราอะนะคะเขาอยู่บ้านละแวกนี้แล้วเขากินร้านนี้เป็นประจำเขาก็เลยบอกว่าอยากให้พี่ก้อยลองมากินร้านนี้ดูเขาชอบอะนะคะแล้วอีกอย่างพี่ก้อยก็ไม่เคยมาแถวนี้มากินอาหารแถวนี้นานแล้วด้วย
โอ้โห แล้วแดดเปรี้ยงขนาดเนี้ยแสดงว่าเมนูที่จะมากินก็คือไก่ย่างส้มตำใช่ไหม
ไม่ใช่โดยสิ้นเชิงเลยคือมันเป็นเมนูที่กินช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะนะคะแต่ร้านเนี้ยแปลกใจเขาเหมือนกันไอเดียทำไมเขาขายเริ่มขายตั้งแต่เที่ยงไปเป็นต้นไปก็ไม่รู้อ่ะ
หรอ
อยากรู้ไหมว่าอะไร
เอออยากรู้แล้วเนี่ย แต่ว่าก่อนจะไปนะคะ
อ่า
ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ก้อยแล้วก็ไอเดียคนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ
ถ้าทำครบหมดแล้วนะคะเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีคร
พี่ก้อยัค่ะ
บผมบิ๊กครับ
อ๋อคุณบิ๊กอ่างั้นพี่ก้อยเรียกคุณบิ๊กนะคะ
ได้ครับ
ค่ะร้านคุณบิ๊กชื่อร้านอะไรคะ
ข้าวต้มแห้งบะเต็งวัฒนาครับ
ข้าวต้มแห้งบะเต็งวัฒนาค่ะเอ่อเปิดปิดกี่โมง
ใช่ เที่ยงครึ่งครับปิดสามทุ่มครับหยุดทุกวันพุธครับ
หยุดวันพุธเหรอคะ
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมร้านเปิดเวลาแปลกๆอะเที่ยงครึ่งแล้วตอนกลางวันเขาก็อิ่มกันแล้วเขาก็ไม่มากินสิ
จุดประสงค์ที่เปิดเที่ยงเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะผมเลยต้องขยับเวลาเปิด
เท่าที่พี่ก้อยเห็นจากป้ายชื่อร้านแล้วเนี่ยคือมีดีมีเด่นเรื่องบะเต็งเลยเหรอคะถึงเอามาตั้งเป็นชื่อร้านเลยอะค่ะ
บะเต็งของผมเป็นบะเต็งทรงเครื่องครับบะเต็งที่ผมเห็นทั่วไปส่วนใหญ่เขาจะเอามาทอดมันจะออกแข็งๆหรือจะออกรสชาติหวานเค็มผมมองว่ามันมีหลายสูตรแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรที่บ้านของผมทรงเครื่องเนี่ยคือผมจะเป็นเนื้อหมูที่ผมเอาไปผัดให้มันแห้งก่อนแล้วผมก็เอาเห็ดหอมกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งเอาไปผัดกับน้ำซอสแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับเนื้อหมู
อืม อ่า อืม อืม
ที่ผมผัดให้แห้งเนี่ยแล้วก็ถึงค่อยเอามาตุ๋นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ซับซ้อนมากเลยนะ
จะเออทำยากครับผมก็จะออกมาว่าผมเลยเรียกมันว่าเป็นบะเต็งทรงเครื่องเพราะที่อื่นคงไม่มีกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งใช้เวลา
ค่ะ เออ ค่ะค่ะและไอ้ตัวเนื้อบะเต็งนี่มันมีความมันไหมคุณบิ๊ก
เอ่อถ้า
กินแล้วเลี่ยนไหม
สูตรดั้งเดิมของที่บ้านมาเปิดเป็นใช้เนื้อหมูสามชั้นนะผมรู้สึกว่ากระแสตอบรับของลูกค้าเนี่ยเขาไม่ไม่ค่อยกล้าทาน
อืมเขารักสุขภาพเออ
กลัวเป็นมันใช่ผมเลยเลือกใช้สันคอหมูเอามาผสมกับหมูสามชั้น
อืม
ในการทำบะเต็งลูกค้าที่ไม่อยากทานมันก็ผมจะตักให้เป็นในส่วนของสันคอ
อืม
อ่าถ้าลูกค้าที่ไม่ได้ ฟิกว่าต้องมันหรือไม่มันก็จะเป็นผสมระหว่างสามชั้นกับสันคอครับ
แล้วนอกจากบะเต็งแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะในร้านที่ขายเนี่ย
ผมจะเปิดร้านเนี่ย
อืม
เมนูผมที่มีในหัวคือบะเต็งเพราะว่าเป็นสูตรของที่บ้าน
จ้ะ
บะเต็งผมเป็นตุ๋นแล้วผมก็เลยคิดเมนูที่เป็นตุ๋นไปเลยผมก็เลยมีซี่โครงหมูตุ๋นมีกระดูกอ่อนใบพายตุ๋นในส่วนที่เขาไม่ค่อยเอามาตุ๋นกันมีทะเลครับทะเลผมพอดีผมได้วัตถุดิบในแหล่งที่ดีเขาหาปลาทะเลที่เป็นกระพงทะเลแท้ๆให้ผมได้ที่ร้านผมจะใช้เป็นปลากระพงทะเลจะเป็นกระพงไซส์ที่แบบน้ำหนักสิบห้าโลขึ้นไปตัวคือใหญ่มากแล้วก็จะอยู่ในทะเลน้ำลึกครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เนื้อเขาจะหวานกว่าไหม
หวานกว่าแล้วก็จะสู้ฟันครับเนื้อหรือหนังเนี่ยมันจะมีความเด้งหรือหนึบกว่าปลากระพงเลี้ยงครับถ้าคาวผมไม่คิดตังค์ครับ
อ๋อ อา คืนเลยใช่ไหมอ๋อค่ะตัวหนึ่งนี่กี่โลคะที่ร้านใช้อะ
ใช่ครับผม ตัวหนึ่งที่ได้เคยสูงสุดยี่สิบแปดโลครับยกตัวผมซื้อยกตัวครับอาทิตย์หนึ่งผมใช้อยู่สองตัวครับเป็นอย่างน้อยก็ถ้าหมูเนี่ยผม
เอามาทั้งตัวเลยเหรอ ค่ะ มีเส้นด้วยอะ
มีเส้นครับเส้น
เออ
ผมมีเส้นบะหมี่ครับเป็นบะหมี่เหลืองครับเส้นแบนอร่อยมากครับ
ค่ะ มันคล้ายๆมันเหมือนข้าวต้มแต่เปลี่ยนจากข้าวข้าวเป็นเส้นไหม
ใช่ครับผมอ่าหน้าที่ราดข้าวต้มก็คือเอามาราดบนเส้นบะหมี่ครับผม
เลยคะ อ๋อโอ้โฮน่าอร่อยเนาะ แล้วกระดูกอ่อนใบพายนี่คืออะไรอะคะ
ส่วนกระดูกอ่อนที่อยู่ขาหน้าหรือจริงๆเรียกง่ายๆคือกระดูกแก้วหมูตัวหนึ่งจะมีอยู่สองชิ้นนะครับอยู่ด้านหน้าขาหน้าของหมูหายากครับตัวนี้ขายดีครับลูกค้าจริงๆลูกค้าจะงงว่ากระดูกอ่อนแต่ว่าพอติดกระดูกอ่อนลูกค้าจะคิดว่ามันจะแข็งหรืออะไรเงี้ยผมตุ๋นจนเปื่อยครับมันจะนิ่มผมสั่งของในส่วนที่ผมจะเอาเนี่ยมันได้ไม่ได้วันหนึ่งแค่โลสองโลเองครับ
ค่ะ ค่ะ เออๆ เออ คือมันเป็น rare item หายากค่ะแสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีประมาณกี่เสิร์ฟ
ใช่ใช่ใช่ ไม่เกินยี่สิบครับ
ไม่เกินยี่สิบเสิร์ฟก็หมดแล้วหมดแล้วคือหมดเลย
ใช่ใช่ครับ หมดแล้วคือหมดครับของวันนั้นแล้วถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ได้ของก็ไม่มีครับ
อื้อหือ
วันนี้นี่เหมือนงาน reunion ข้าวต้มบะเต็งเลยนะเหมือนปะ
อืมเหมือนเลย
ค่ะแต่ร้อนมากเลยมาชนแก้วกันก่อน
แต่ว่าอากาศข้างในร้านเขาไม่ค่อยร้อน
เออเย็นเนอะแต่ข้างนอกนี่คือแดดเปรี้ยงเลยนะคะของหนูอะไรลูก
อืม เก๊กฮวยวุ้นค่ะ
อ๋อของแม่คืออัญชันวุ้นนะคะสดชื่นมากอือหือ
อืม
จานแรกอันนี้ของไอเดียนะคะข้าวต้มบะเต็งหกสิบบาทนะคะเพิ่มท็อปปิ้งไข่ออนเซนสิบบาทแล้วก็หมูสับสามเกลอสิบบาทค่ะ
ส่วนจานต่อไปของตากล้อง
นั่นไงน่ากินอีกแล้วเหมือนเดิมบะหมี่กระดูกอ่อนใบพายหกสิบบาท ไอ้ไอ้นี่ชิ้นใหญ่มากเลยนะตอนแรกนึกว่าจะมาชิ้นเล็กๆอ่ะ อันนี้คือจะเป็นข้าวต้มแห้งปลากระพงทะเลเป็นปลาธรรมชาติด้วยนะแปดสิบบาท ไม่ใช่ปลาเลี้ยงตรงกลางจานเล็กๆย่อมๆนะคะคอหมูทอดเป็นกับนะคะเจ็ดสิบบาท
ซึ่งจะกินกับน้ำจิ้มแจ่วอันนี้
อ๋ออันนี้ขีดหนึ่งใช่ไหมคะอ่าอันนี้นะคะลวกจิ้มรวมมิตรทะเลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทในนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตอนกินเรามาดูกันนะคะมาลื้อกันจานนี้นะคะบะหมี่เกี๊ยวหมูสับสามเกลอหกสิบจะเป็นบะหมี่เปาะด้วยใช่ป่ะอันเนี้ยแล้วก็จานของพี่ก้อยนะคะไอเดียยกหน่อย คือข้าวต้มแห้งรวมหมูเจ็ดสิบบาทบวกท็อปปิ้งกุนเชียงสิบบาทค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้ของพี่ก้อยก็คือกากหมูสามสิบบาทอันนี้แห้งมากเลยเขาเจียวแห้งเลยนะคะไม่มีน้ำมันปนเลยนะปกติอยากกินอะไรประเภทนี้มันเหมือนต้องรอตอนเย็นนะลูกแล้วเราถึงจะออกไปกินได้ตอนฟ้าแบบเริ่มมืดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าเรากินอันนี้แล้วเราไม่ต้องกินตอนเย็นแล้วนะ
<laughs> โอ้โหก็ล่อเข้าไปสักเจ็ดจานอย่างนี้นี่คือตอนเย็นนี่ไม่ต้องเลยเผลอๆอิ่มถึงพรุ่งนี้เลยนะเออยกทำไมคะ
<laughs> จะกินแล้ว
จะกิน <laughs> เดี๋ยวหิวแล้วเดี๋ยวมาประชันกันดูว่าของใครจะเด็ดกว่ากันบะเต็ง
บาเต็ง พูดพร้อมกันเลย
<laughs> ทั้งคู่เลยหนึ่งสองสาม
อืม
อืมอร่อย
อืมมันมีรสชาติอยู่ในตัวมันเอง
อืมนุ่มไหม
นุ่มเลย
อืมแล้วมันหอมด้วยอ่ะคือเหมือนอย่างที่พี่ก้อยเคยพูดไปเลยพี่ก้อยเป็นคนชอบกินอาหารที่มันมีความหอมอันนี้หอมเลยแล้วตัวเนื้อบะเต็งอะค่ะคือเขาจะมีความนุ่มแล้วก็เคี้ยวง่ายนะคนที่มีอายุสูงอายุที่ฟันไม่ค่อยดีอ่ะกินได้เลยร้านนี้น้องไอเดียแม่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดน้องไอเดียกินยังไง
ส่วนเดี๋ยวไอเดียจะกินเจาะไข่ออนเซ็นมาราดหมู
ว้าวจัดไปนี่ อือหือ
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมันเป็นน้ำจิ้มมหัศจรรย์นะมันกินกับอะไรก็อร่อยนะถ้าอาหารของเขามันแบบมันมีรสชาติดีอยู่แล้วนะมันยิ่งเสริม
อืม
สนับสนุนส่งเสริมกันหนักเข้าไปอีกเลย
ไอเหลืองๆนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
เออเดี๋ยวรีบหยิบเลยใช่ป่ะใส่อะไรอ่ะ
ใส่อะไรไม่รู้ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อนใช่ไหมอืมน้ำจิ้มอันนี้คือมันเป็นน้ำจิ้มแบบพริกเหลืองนะคะดูดิ
อืมอร่อยจริงด้วย
อ่าอ่าข้อดีของพริกเหลืองอะพี่ก้อยว่ามันมีความหอมด้วยอะนอกจากความเผ็ดแล้วนะแล้วรสชาติเขาจะมีความนวลๆอืมชอบอะเดี๋ยวขอเพิ่มดีกว่าว่ะ เห็ดหอมชิ้นใหญ่มาก อืม
กินกับน้ำจิ้มแล้วอร่อยขึ้นเลยนะ
อืมไอเดียรู้ไหมประหยัดอะไรก็ประหยัดไปนะแต่สิ่งหนึ่งที่ประหยัดไม่ได้เลยคืออะไรรู้ป่ะ
คือ
<laughs> กากหมู
อือหือ
กากหมู ห้ามประหยัดค่ะ เป็นไง
Very good
Very good ไข่ออนเซ็นอร่อยไหม
อืม
ที่ไหนมีกากหมูที่นั่นจะต้องเจอทุกคำ
เดี๋ยวขอลองชิมกุนเชียงได้ไหม
<laughs> ได้เอาเลยค่ะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะเอาไปเลยสองชิ้นนี่ยังติดใจอยู่เมื่อกี้ยังไม่ได้กินหมูสับนะคะพี่ก้อยไอเดียกินไปแล้ว
<laughs>
หมูสับดี
กุนเชียงชิ้นใหญ่เนาะ
คือหมูสับมีความหอมสามเกลอเลยนะแล้วไม่เค็มเป็นรสกลางๆที่กำลังดีเลยนะคะและยิ่งนะนี่เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ดูเลยค่ะหมดจริงๆนะคะหมดจริงๆ
เมื่อกี้พี่เขาไปยกอันนี้มาให้เลย
ถึงเวลาบะหมี่แล้วไอเดียมากินกัน
อือหือ
อือหื อ
ราดกากหมูเยอะๆอย่างนี้นี่น่ากินมากเลยเนาะ
ใช่โดยเฉพาะอันนี้มันเป็นบะหมี่เปาะด้วยนะแล้วเส้นเขาไม่ติดกันเลยอ่ะโอ้โหเจ๋งตรงนี้แหละนึกว่าเส้นมันจะติดกันนะนี่เลยนะคะจัดไป เสียงดัง คือจานนี้เขาราดน้ำบะเต็งมาให้ไม่ได้ปรุง ถ้าคนชอบกินแซ่บๆอ่ะแนะนำเหมือนเดิมน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเข้าไปหนักๆเลยในจานนี้เขาจะมีเกี๊ยวมาให้ด้วยนะคะเป็นตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากนะน่าจะพอดีคำแหละเนาะอ่ะลองดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ
อื ม อืม
ปกติปกติ ไม่ได้มีอะไรโลดโผนมาก กินได้ แต่โดยส่วนตัวชอบเส้นบะหมี่มากกว่าเดี๋ยวเรามาลองจานข้าวต้มปลากระพงทะเลบ้างนะคะลองชิมเลยค่ะ
อืม
สด
เนื้อปลาอร่อยเนาะ
แต่ตัวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาจะมีความเค็มนำเลยนะคะแต่พอมันไปเจอตัวปลากระพงอะคิดว่าไปด้วยกันได้นะมันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอะที่เราเคยกินมาก่อนนะแต่เราชอบกินปลากระพงในน้ำซุปมากกว่านะชามนี้จะเป็นลวกจิ้มทะเลนะคะเราขอจัดกุ้งก่อนเลย <laughs> คนละตัวตะกล้องอด
ช่วงนี้ไอเดียดูกาลเกตเยอะก็เลยอินใช้มือเลยละกัน
ใช้มือเลยใช่ไหมอ่าโอเคแม่จะดูหนังจีนเรื่องไหนดีเนี่ยใช้ตะเกียบ
อืม
กุ้งตัวใหญ่อ่ะอืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเด็ดจริงๆเอาจริง จิ้มกับอะไรก็อร่อย
จริง
จานสุดท้ายอย่างไอเดียน่าจะใช่นะอันนี้คือคอหมูทอดนะคะ
อืม
เป็นไง
หนังมันมีความเค็มๆอยู่นะ
อืมของแม่มันจะมีความติดมันมีความเกรียมๆแบบนิดๆอ่ะมันเกือบๆจะกึ่งๆแบบตัวแดดเดียวแล้วนะตัวหนังอ่ะมันจะมีความ texture เขาจะมีความแบบกรอบๆนิดๆนะคะ
อืมเกรียม
เกรียมๆกรอบๆไม่แน่ใจว่ามีชุบแป้งหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าจะไม่นุ่มละมุนลิ้นเหมือนคอหมูย่างเป็นอีกสไตล์หนึ่งในการกิน คอหมูนี่เลยน้ำจิ้มแจ่วนี่ชิมก่อนชิมก่อนนี่ค่ะ
ๆอืม
แม่ว่ากินกับข้าวต้มน่าจะอร่อยนะที่เราค้างไว้อยู่อ่ะแม่ว่าโอเคเลยนะถ้ากินกับตัวเนี้ย อืมหุ้ยดีอ่ะมาของแม่นี่ตัดจบที่นี่เลยกากหมูราดน้ำจิ้มซีฟู้ดในข้าวต้มแห้งชามเดิมของแม่อร่อยที่สุด
โอ้โหส่วนของไอเดียจะเป็นคอหมูย่างราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปฉ่ำ
คิดว่าเป็นไงมื้อนี้
ๆอ่า
อืม
เอ็ม วี พี ในมื้อนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
ให้เลยค่ะ
แล้วก็แกงหวย
แล้วก็บะเต็งค่ะสุดยอดจริงๆค่ะ สำหรับร้านข้าวต้มแห้งบะเต็งวัฒนานี่นะคะแม่ว่านะพี่ก้อยคิดว่านะจัดว่าเป็นร้านข้าวต้มเล็กๆที่มากินแล้วแบบไม่ผิดหวังจริงๆค่ะพอดีวันนี้พี่ก้อยกับไอเดียแล้วก็ตะก้องเนี่ยคือมาช่วงเที่ยงอากาศมันค่อนข้างร้อนพี่ก้อยก็เลยไม่ได้สั่งแบบข้าวต้มน้ำมากินนะนะคะคิดว่าถ้าใครที่เคยเป็นลูกค้าเขามาก่อนหรือตามพี่ก้อยมากินเนี่ยรสชาติของข้าวต้มน้ำเป็นยังไงอ่ะสามารถมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะคะร้านนี้เท่าที่ดูจากภายนอกอ่ะแม้ว่าเขาจะเป็นร้านเล็กๆเนี่ยแต่เขาก็มีลูกเล่นในเรื่องของเครื่องของเขาท็อปปิ้งของเขาให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะที่พี่ก้อยชอบเนี่ยคือตัวบะเต็งเนี่ยมันมีความนุ่มกินง่ายปรุงรสออกมาดีแล้วก็ในส่วนของหมูสับกระดูกหมูซี่โครงใบพายเนี่ยเรียกได้ว่าต้มตุ๋นมานุ่มเปื่อยไม่เละแต่ก็ไม่เหนียวนะคะจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือตัวทะเลหรือซีฟู้ดของเขาเนี่ยในแต่ละชามที่ก้อยที่พี่ก้อยกินในวันนี้นะคะให้มาชิ้นค่อนข้างใหญ่หลักๆของร้านเขาเนี่ยเขาจะมีปลากระพงยืนพื้นไว้เลยนะคะแต่เขาก็แอบมาบอกพี่ก้อยว่าบางวันเนี่ยเขาก็จะมีปลาอินทรีหรือปลาเก๋าอะแซมเข้ามาด้วยแล้วแต่ว่าเขาจะได้อะไรมานะคะ
ใครมานะต้องกินนะก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออ
เป็นแบบที่ไอเดียชอบเลยถ้าคนที่ชอบกินแซ่บๆอ่ะอาจจะไม่ชอบแต่ว่าไอเดียคิดว่าดีเลย
เออ เออแต่แม่คิดว่าดีนะเพราะว่าแม่เป็นคนชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดถึงแม้ว่าน้ำตาของเขาหน้าตาของไอ้น้ำจิ้มเขาเนี่ยมันจะมาดู plain ๆอ่ะแต่รสชาติเขาอะกลมกล่อมได้ใจเลยค่ะเนอะ
อืมแบบว่าราดไปทั้งจานแล้วแบบคลุกข้าวกินอ่ะ
อืม เอาเป็นว่าเนี่ยตอนที่มาเนี่ยมันเต็มถ้วยนะคะดูดิให้ให้ดูเนี่ยเนี่ยกินกันเนี่ยเหลือแค่นี้ เป็นยังไงอิ่มไหมกินข้าวต้มกลางวันแสกๆอย่างนี้
โอ้โห ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต
อย่าลืมไปตามพวกเราต่อได้ที่
Facebook Instagram TikTok แล้วก็ Lemon Eight Foodie Girl นะคะ
ใครที่มีร้านเด็ดร้านอร่อยร้านในดวงใจนะคะแนะนำบอกพี่ก้อยมาในคอมเมนต์เลยนะคะเดี๋ยวพี่ก้อยไปดูรีวิวนะถ้าอยากกินเนี่ยเดี๋ยวจะตามไปกินเลยทุกร้านเลยนะคะ
แน่นอน
แน่นอนเลยเนาะไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย